สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ ของดีบอกต่อนะครับ นั่นก็คือชาครับ ชานี้นะครับเป็นนะครับชาที่ปลูกในประเทศไทยนะครับ ที่ดอยช้างนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ปลูกบนความสูงนะครับระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลนะครับ ชื่อว่าชาเลือดมังกรนะครับทำไมถึงชื่อนี้นะครับ มันมีนะครับสาเหตุสำหรับชานี้นะครับประโยชน์นะครับ ดื่มแล้วนะครับ ป้องกันโรคหัวใจนะครับ ต้านมะเร็งทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับ แล้วก็บำรุงสายตานะครับ วิธีการดื่มนะครับก็นะครับหยิบชาสักหยิบมือหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปในกาน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำสะอาดนะครับ กลั้วชาแล้วก็เททิ้งไปหน่อยหนึ่งนะครับ ล้างฝุ่นออกนะครับ ชานี้ปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวอันตรายเลยนะครับ และเวลานะครับเรานะครับจะดื่มนะครับ เราก็ชงน้ำเดือดๆลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับแล้วเราก็นะครับเทออกมานะครับ ปล่อยให้สักห้านาทีนะครับ แล้วก็เทออกมา มันก็จะออกสีออกมานะครับ เป็นแบบนี้ครับ สีออกชมพูแก่ๆนะครับ หรือถ้ามองอย่างนี้ก็เป็นสีแดงนะครับ อันนี้นะครับดื่มแล้ว รสชาตินี่นะครับ หอมสดชื่นนะครับ เป็นนะครับกลิ่นของนะครับ ดอกไม้ ทดลองนะครับชิมดูนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ ซองละ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ซองหนึ่งสามสิบ กรัมกินได้นานเลยนะครับ เพราะกินทีละหยิบมือเดียวเองนะครับ สวัสดีครับ